ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์สุดยิ่งใหญ่ เต็มอิ่มตลอด 5 วัน ไปกับเทปบันทึกการแข่งขันเทคบอล 5 รายการใหญ่ที่จัดขึ้นใน 5 ประเทศชั้นนำ 14 เมษายน เทคบอลทัวร์ 2023 ณ เมืองชิงเต๋า ประเทศจีน เวลา 16 นาฬิกา 15 เมษายน เทคบอลทัวร์ 2023 ณ เมืองริโอเดจาเนโร ประเทศบราซิล เวลา 16 นาฬิกา 16 เมษายน เทคบอลทัวร์ 2023 ณ เมืองพูล่า ประเทศโครเอเชีย เวลา 16 นาฬิกา 17 เมษายน เทคบอลทัวร์ 2023 ณ เมืองลอสแอนเจลิส สหรัฐอเมริกา เวลา 16 นาฬิกา ส่งท้ายรายการสุดยิ่งใหญ่ 18 เมษายน เทคบอล World Championship 2023 Bangkok Thailand เวลา 16 นาฬิกา สมาชิก 3BB กิกะทีวี เตรียมตัวให้พร้อม พบกับความมันสุดขีดได้ทางช่อง Sports One หมายเลข 401 และ AIS Play หมายเลข 501